สวัสดีครับ นี่ <laughs> ใส่ผ้ากันเปื้อนหน่อย วันนี้มากับ วันนี้มา ชงกาแฟกันนะครับ ก็ น่ารักไหม ใส่กันเปื้อนจะได้ดูเป็น บาริสต้าเขาบ้าง นะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวนะ ค่อนข้างจะรกทีเดียว นะครับ ก็ อันนี้จะมาชงนี่เป็น วันก่อนที่ได้เอธิโอเปีย นะครับ จากที่โรงคั่วที่ไปร้าน Basic Sit and Sip นะครับ ขอบคุณมากครับ เป็น เอธิโอเปียนะครับ เห็นว่าเป็นโรงคั่วที่สเปนเนาะ พี่ก็บอกว่าบาเซมาจากบาร์เซโลนาจาก The Roast Club นะครับ ที่ผมถ่ายรูปเอาไว้ครั้งที่แล้ว ก็ ผมว่า ถ้าให้ออกแบบตัวนี้ผมว่าจะออกแบบให้เป็น มันเป็นตัวกาแฟเอธิโอเปีย ผมชิมแล้วครั้งแรกนะครับ ผมชิมด้วย dripper โอริกามิแบบนี้ ผมว่ามันให้ความ floral ที่สูงมากๆเลย ผมเลยว่าจะเปลี่ยนเป็น dripper ตัวเซรามิกอันนี้นะครับ เพราะว่าแบบ floral มัน เจ๋มแมวมาก นะครับ โอเค เดี๋ยว บดก่อน ที่บดชึบ ผมก็ตั้งไว้นะครับ เป็น บดค่อนข้างหยาบเลยเนาะ เพราะว่าที่บดบดค่อนข้างหยาบเนี่ยครับ เพราะว่า เจ้า กระดาษครับ กระดาษกระดาษของคาเฟกเนี่ย มันเป็นคาเฟกไม่ใช่คาเฟกอัปปาก้าเนาะ เป็นคาเฟก light roast นะครับ มันจะอั้นน้ำแบบอั้นมากๆ มันเลยต้องบดค่อนข้างหยาบมากๆเลยนะครับ โอเค ชั่งก่อน ผมใช้โดสน้อยๆเนาะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าแบบอยากให้มันสัมผัสกับ ตัวน้ำกาแฟเนี่ยไม่นานมาก ผมจะใช้โดสแค่สิบสองกรัมเองนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ สิบสองกรัม โอเค สองกรัม ผมบดไปก็มันนับเท่าไหร่เนี่ย ยี่ มันมียี่สิบสี่คลิกใช่ไหมครับ หนึ่งรอบ ยี่สิบสี่ลบสิบนะครับ ก็เป็นสามสิบสี่คลิก ของ T-Bomber ซึ่งมันก็อ้างอิงจากใครไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าบทหยาบแล้วกัน เพราะว่าที่บทผมมันไม่เหมือนกับของเพื่อนเท่าไหร่นะครับ จะอ้างอิง กับอย่างอื่นผมก็ยังไม่มี นะครับ หรือผมควรจะมีสักอันดี หรือควรจะงอกมาอีกสักอัน ทุกคนว่าไงฮะ ผมงอกอีกอันนี้ไหม ส่วนใหญ่ถ้าคนกิน drip เขาก็จะ ซื้อคอมมาเดนเต้กันใช่ไหม เออ แต่ผมว่าตัวนี้ก็ให้ รสชาติที่ โอเคนะ บดเรื่อยๆ บดช้าๆก็ ให้ให้รสชาติที่ค่อนข้างจะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่ได้แย่เลย ผมซื้อเพราะตอนนั้นเฟืองมันเจ็ดแฉกนะ ผมเคยทำ อืม รีวิวไว้แล้ว หมดแล้ว สองกรัม โอเค น้ำกำลังจะได้ เดี๋ยว warm dripper ก่อน นะครับ โอเค warm dripper ก่อน โอเค ล้างกระดาษกรอง ที่น้ำหน่อยนะครับ โอเค ถึงจะมีแท่นแต่ผมไม่ได้ drip บนแท่นนะครับ มันมองไม่เห็นใช่ไหม <laughs> ผม drip บนนี้ นี่ตาช่าง บนแท่นมันคุม ผมว่ามัน มันดูปริมาณน้ำที่เทกับ อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างยาก ก็เลยว่า บนนี้ดีกว่า โอ้โห หอมมาก ดมกลิ่นได้ไหม <laughs> โอ้พระเจ้า โคตรดี อยากจะเป่าไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ Silver skin เหรอ skin ที่มันติดอยู่ที่เปลือกกาแฟ เขาบอกว่าถ้าเป่าออกมันจะทำให้รสชาติกาแฟดีขึ้น แต่ผมไม่รู้จะเป่ายังไงเหมือนกัน นะครับ ก็ไม่เป่าแล้วกัน ยาก โอเค มา มองเห็นไหม ชึบ เทกัน เก้าสิบสองนะครับ อุณหภูมิมัน drop ไปนะครับ เดี๋ยวขอรอแป๊บนึง เดี๋ยวรอให้อุณหภูมิมัน เก้าสิบสาม ก่อน ผมว่าใช้ เก้าสิบสาม น่าจะโอเค นะครับ จริงๆใช้ เก้าสิบสอง ก็ได้ ดูแล้วมันก็ สีมันค่อนข้างจะเป็น เข้มๆเนาะ โอเค เริ่มด้วย blooming ก่อนนะครับ blooming ก็คือการทำให้ กาแฟ ชุ่มน้ำก่อนนะครับ ก็ผม blooming ประมาณ สี่สิบ นะครับ หอม หอมมาก ก็ ดูประมาณ สามสิบ วิ นะครับ แสดงกว่านั้นก็ได้นะ แล้วก็ จะเท วนตรงกลาง นะครับ ให้ เป็นการเทแบบ วนตรงกลางปริมาณน้ำเบาๆนะครับ วนให้มีฟองอากาศอยู่เป็นเพา เทเรื่อยๆนะครับ เบาๆ โอเค แล้วก็รอบสุดท้าย ก็จะเททั่วๆนะครับ ตอนแรกผมจะเทตรงกลางแล้วก็วนออกไป เททั่วๆนะครับ แล้วก็วนกลับมาที่ตรงกลาง ชึบ โอเค แล้วก็รอ หอม หอมมาก ผมใช้กาแฟ สิบสอง กรัมกับ อืม เทลงไป หนึ่งร้อยแปดสิบ เทน้ำลงไป หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ เขาเรียกเรโชเท่าไหร่ล่ะ ลืมคิด อ่ะ กดเครื่องคิดเลขแป๊บ หนึ่งต่อสิบห้า นะครับ ทั่วไป จริงๆจะ รอให้น้ำกาแฟมัน แห้งลงไปจนเสมอหน้ากาแฟก็ได้ หรือจะคุมด้วยเวลาก็ได้นะครับ อืม หรือว่าถ้า ถ้าเราดูที่กาแฟให้มันแห้งไปที่หน้ากาแฟครับ มันคือการดูว่าเออเบอร์บดเราโอเคหรือเปล่า เหมือนอย่างเงี้ย มันแห้งพอดีเลย ประมาณ สองนาทีครึ่งนะครับ ผมก็ยกออกเลย โอเค เสร็จแล้ว เอธิโอเปีย มา โอเค ชึบ เดี๋ยวล้างแก้วหน่อยนะครับ เดี๋ยวแก้วอีกใบหนึ่ง มาชิมกันเถอะ กาแฟเสร็จแล้วครับ อ๋อไปล้างรถอยู่ โอเค จริงผม เมื่อเช้ากินไป เอสเปรสโซ่หนึ่งแก้วแล้ว <laughs> แล้วก็ drip บราซิลที่คั่วเมื่อเช้านะครับ ก็ drip ชิมไปแล้วด้วย ก็เลยว่าอันนี้เป็นของของแฟนนะครับ นี่ แต่ก็จะแอบชิมครับ <laughs> ชิมก่อน อืม พูดไม่ออก ดีมาก แว็บแรกเลย floral เลย floral คือแบบ มันจะมีความหอมๆในปากครับ เนี่ยแบบเป็นเป็น taste floral แล้ว แล้วก็จะมีแบบ ความหวานเลย หวานแบบ ไม่ไม่ติดเปรี้ยวครับ ไม่ค่อยเปรี้ยวครับ ไม่มีไม่มีคำว่าติดเปรี้ยวเลย ด้วยความที่ว่าเป็นกระดาษคาเฟก light roast ด้วยแหละครับ มีความเปรี้ยวค่อนข้างน้อยเลย อืม โอเค ประมาณนี้ ชิมแล้วนะ นี่นะครับ ผมชงแบบนี้นะของพี่ กาแฟที่เบสิกนะครับ ขอบคุณสำหรับ สนับสนุนนะครับ Basic Sit and Sip <laughs> ไปชิมกาแฟได้นะครับ กาแฟเขาดี อร่อย นะครับ อันนี้แค่นี้ บ๊ายบาย ไปกินกาแฟแล้ว บาย